ถึงระนองเลยนะคะใช่แล้วมาม่าอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ มาม่าอยู่ไหนอ่ะ เอามาม่าไปอยู่หลังป้ายซะงั้นแล้วอยู่ที่ไหนครับมาม่าค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟห้วยค้างคาวกาแฟสดค่ะ
มีค้างคาวเยอะเหรอคะแถวนี้
ไม่รู้แต่ว่ามีดียังไงตามไปดูข้างในกันดีกว่า
ไปกันเลย อ้าวจะไปไหนคะนั่งสองแถว
ไปขับเดี๋ยวนี้ ไปตัวเมืองระนองแล้ว
<laughs> คันนี้ทางยังไม่ถึงอะค่ะ
มีแซนด์วิชมีขนมปังนะคะ ไส้กรอกทอดปะ
อันนี้เป็นสตาร์บัครุ่นไหนอะกดเองอะ ฮะ <laughs> โอ้ตรงนี้เป็นลำธารเหรอโอ้เด็กๆทำอะไรคะเด็กๆฮะ ฮะทำมีชิงช้าด้วยนะคะ มาม่าระวังไม้ไผ่หักนะมาม่าค่ะ <laughs>
เดี๋ยวอยู่นี่มีชิงช้าข้างล่างด้วยนะ
โอ้ยไปเดินเตะน้ำเล่นกันดีกว่านู้น อ๋อเหรอลึกเหรอ
นู่นไง
นี่เขาให้ไต่บันไดลงไปเหรอ
สะพาน
ฮะทำยังไงอ่ะ
สะพาน
โอ้โห มีสะพานนะคะ สวยงามมากเลย ข้างล่างเขามีแบบให้นั่งเล่นด้วยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ไปตรงนู้นกันไหม
เดี๋ยวเราลงไปนั่งเล่นข้างล่างดีกว่าค่ะเอาน้ำเตะนะเอาเท้าเตะน้ำได้
ดีไหมดีไหม โหเดินลงมาข้างล่างเนี่ย เป็นบรรยากาศน้ำตกนิดๆลำธารนะฮะนั่งกันดีกว่าไหมหาที่นั่งนะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงสวยเนาะ จิว นั่งเลยนั่งเลยนั่งตรงกลางเลยนั่งลงมาเลย นั่งเลยนั่งเลย อะไรนะ ทำไมนะ
หนูเล่นทรงตัวอยู่
กายเล่นตรงตัวอยู่เอามาเดินมาดีๆจะตกน้ำนะ นี่หันมาดูเจ้บ้างโอ้ โอ้รองเท้าจะตกเหรอโอ้โหเป็นไงเด็กๆ
สวยมากเลยอยากลงแล้ว
ฟินมากเลยค่ะ
<laughs>
อยากเล่นแล้วอ่ะ
อยากเล่นน้ำเหรอเล่นเลยเล่นเลยน้องเกรซจะผจญน้ำตกแล้วนะ เป้าหมายหนูจะอยู่ตรงไหนลูกเป้าหมายหนูอะ ฮะข้างล่างนี่เหรอ ไปเลย
ไปชิงช้าดีกว่า
ถอดรองเท้าดีกว่าไหมไม่ต้องใส่รองเท้า
ปลาเยอะมาก
ฮะ ปลาเหรออุ้ยมีปลาด้วยจริงด้วย ฮะมีปลามีปลาใครเห็นปลา
ปลาตอดได้ไหม
ไอปลาตอดไหม
ไม่
ไม่เอา
มันจะจักกะจีจักกะจีอ่ะ
สรุปจะลงไหมเนี่ย ฮะ
เหมือนปลาจักกะจีอ่ะ
เอาละเอาละกินแล้วดีกว่านะเท่าไหร่คะอันนี้จะแพงไหม
ไม่
ทั้งหมดอันนี้50หมดเลย
อ๋อ50 ก็ไม่แพงนะ
แล้วก็น้ำมีแก้วหนึ่ง50แก้วหนึ่ง40
โอเคอาชิมหน่อย
ตัวนี้ค่ะเป็น signature ของเขา
อะไรคะ
เป็นน้ำมะนาวดองโซดาค่ะ
อ๋อ
รสชาติก็จะมะนาวดองเค็มๆหน่อย
โอเค
คือต้องบอกว่า ขับรถมาเมาๆเนี่ยกินแล้วสดชื่นมากร้าน
เราจะไปยัง
อืม
นี้นะเป็นไข่กระทะผักเหลียงค่ะ
เหรอคะ
เขาใช้ผักพื้นเมืองของภาคใต้นะคะมาเป็นจุดเด่นในเมนูด้วย
อ๋อผักพื้นเมืองเหรอคะ
ใช่ผักเหลียงเป็นผักของภาคใต้เขา
โอเคโอ้เด็กๆตอนนี้ทำอะไรคะเด็กๆเตะน้ำเลยโอ้เด็กๆเตะน้ำ เอามาชิมค่ะ เยี่ยมอ่ะ
มันไปต่อ
โอ้น้ำเย็นไหมลูก
เย็น
ฮะโอ้แต่น้ำมันใสมากเลยนะมีปลาด้วยเหรอคะ
เย็นมันมีปลาด้วยนะ นู่นปลาอยู่นู่น
อ๋อน้องเกรซน้องกายไล่ไปหมดแล้วอ่ะ
ฉันเร็ว
อะไรนะ
ฉันเร็ว
มาต่อฉันเร็ว
กินไม่งอกค่ะเด็กๆกายหันมากายหันมา
กินได้ต่อกับเด็กๆค่ะ กินไปเล่นไปเดี๋ยวเราจะไปชิงช้าตรงกลางนู้นดีกว่านะเดี๋ยวกินก่อนนั่งกินก่อนแป๊บนึง ชิลไหมคะ มาก
มาก
เจสเดินเร็วเจส ไหวไหม โอ้ยระวังน้องตกน้ำ <laughs> ได้ไหมได้ไหม โอ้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  เด็กๆสนุกมากเด็กๆสนุกมาก
น้ำแรงมากปลาด้วยนะ
น้ำแรงมากเลย สนุกกันใหญ่
ทำอะไรคะแดดดี้
จะพยายาม ขึ้นไปที่ชิงช้ากลางน้ำแต่น้ำมันลึกมากเลย
ลง <laughs> ไหวไหม
เริ่มไม่แน่ใจ
ทำไมเขาผูกห่างจังอะ
หินน่ะมันก็กระงกกระแงกด้วยนะ
<laughs> ใช่
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ย
อย่าเลย
โอ้ยหล่นน้ำแน่เลยอย่างนี้
เสี่ยง
ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนใจ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปเที่ยวระนองกันต่อเนาะ
ได้ค่ะ
วันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเล่นน้ำทะเล ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย